สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านกันใช่ไหมคะก็เนื่องจากว่าโรงเรียนปิดนะคะในช่วงสถานการณ์ของโควิดนะคะอย่าลืมไปไหนมาไหนนะคะใส่แมสด้วยนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะกินอาหารช้อนกลางนะคะร้อนๆนะคะอาหาร วันนี้นะคะ นอกจากใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดที่ครูให้ไปทำที่บ้านในช่วงของปิดเรียนในสถานการณ์โควิดแล้วนะคะครูก็จะมาสอนการพับเสื้อนะคะนี่ คุ้นเคยใช่ไหมคะเพราะว่าครูเคยสอนในห้องเรียนแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมาสอนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะนั่นก็คือนิ้วมือของเด็กๆนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆไปหากระดาษมาค่ะเดี๋ยวเราจะพับเสื้อ กันนะคะคนละ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ วันนี้นะคะกระดาษที่ครูเตรียมมายกตัวอย่างนะคะก็จะมีด้วยกันสีสีเลยนะคะคราวนี้ของเด็กๆเนี่ยอยากได้สีอะไรนะคะเด็กๆก็ไปหากระดาษสีนั้นมานะคะ เราจะมาเริ่มพับกันแล้วนะคะ วันนี้ใช้กระดาษสี เขียวก็แล้วกันนะคะมันจะได้เห็นชัดนะคะ เมื่อเด็กๆได้กระดาษมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มพับด้วยการแบ่งครึ่งกระดาษตามแนวยาวนะคะแบ่งครึ่ง ให้ปลายทั้งสองข้างชนกันนะคะให้เกิดรอยตรงกลาง ไม่ต้องเยอะนะคะนิดเดียวรีดไปนิดเดียวนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็พับด้านซ้ายและด้านขวานะคะเข้ามาหาเส้นตรงกลางที่เป็นรอยไว้เมื่อสักครู่นะคะ พับไปเลยค่ะ พับช้าๆนะคะไปพร้อมครู อ่าจากนั้นก็รีดให้เรียบนะคะทั้งสองข้างเลย นะคะอ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะซึ่งจะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเท่ากัน นะคะจากนั้นนะคะเราก็ จะทำชายเสื้อนะคะด้วยการ กางกระดาษออกนะคะด้านหนึ่งนี่กางกระดาษออกนะคะ ให้ปลายแหลมชนกันตรงกลางนะคะ ก็คือแขนเสื้อนั่นเองนะคะเกิดเป็นแขนเสื้อเห็นยังคะ เสร็จแล้วก็เราก็คว่ำกระดาษลงนะคะคว่ำกระดาษลง แล้วก็พับ อีกด้านหนึ่งของกระดาษนะคะขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะอ่าเด็กๆที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆนะคะดูอยู่ด้วยนะคะก็ช่วยน้องๆนะคะอ่าพับขึ้นมาครึ่งนิ้วนิดนึงนะคะจากนั้นก็พับกลับมาเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะ ขยับกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็พับปกเสื้อค่ะ อ่า นะคะให้ปลายแหลมไปชนกันตรงกลางนะคะเป็นปกเสื้อ นี่ อ่า ขึ้นมาดูซิเป็นปกเสื้อยัง อ่าเห็นไหมคะเป็นปกเสื้อเชิ้ตแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็เอาปลายเสื้อเนี่ยที่เราพับเป็นแขนเนี่ยสอดเข้าไปใต้ปกเสื้อนั่นเองสอดแล้วก็เสียบเอาไว้นะคะนี่แค่นี้เองนะคะเห็นไหมคะง่ายมากเลยเสร็จจากนั้นเราก็รีดชายเสื้อนะคะให้เรียบ อ่าโดยมีปกเสื้อหนีบ แขนเสื้อเอาไว้อยู่เห็นหรือยังคะสวยไหมคะอ่าเห็นไหมคะว่าง่ายแล้วก็สวยด้วยนะคะเด็กๆทำได้ยังเอ่ย อ่าถ้าทำได้แล้วนะคะเราก็ทำศิลปะสร้างสรรค์ต่อกันเลยนะคะด้วยการวาดลวดลายลงไปบนตัวเสื้อนะคะเราอยากได้ลายอะไรนี่ที่ครูยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นลายหมีนะคะเด็กๆอยากได้ลายทะเลก็วาดลายทะเลลงไปอยากได้ลายสวนสัตว์ก็วาดสัตว์ลงไปนะคะลายริ้วลายหัวใจลายดอกไม้ทุ่งดอกไม้ก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆได้เลยนะคะ ทำง่ายมากนะคะลองพับกันเลยค่ะเสร็จแล้ววันเปิดเรียนนะคะอย่าลืมเอามาโชว์ครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ